สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับแมตช์สุดท้ายในสนามที่ สาม สำหรับการแข่งขัน วี เอ็น แอล ของทีมสาวไทยของเรานะคะ โดยผลปรากฏว่าในแมตช์นี้นะคะทีมสาวไทยลงสนามพบกับทีมชาติเยอรมนีค่ะ และทีมสาวไทยก็แพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซตค่ะ ด้วยสกอร์ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ค่ะ ส่งผลทำให้ทีมชาติไทยของเรานะคะ ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยนะคะ ในสนามที่ สาม ของการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ค่ะ และในสัปดาห์หน้านะคะ ทีมสาวไทยของเราก็จะทำการแข่งขันในรอบ Finals ค่ะ ก็ต้องมารอดูกันนะคะว่าทีมสาวไทยของเราน่าจะมีโอกาสได้เจอกับทีมไหนในรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่ประเทศไทยของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมในวันนี้กันสักหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยทีมเยอรมนีเล่นดีมากๆในทุกตำแหน่งเลยค่ะ และไม่ว่าสาวไทยของเราจะพยายามสักแค่ไหนนะคะ ทีมเยอรมนีก็สามารถดักบอลตบเราได้หมดเลย และที่สำคัญเยอรมนีนะคะ ไม่ยอมปล่อยให้บอลตกง่ายๆด้วยวันนี้นะคะ หรือบางจังหวะที่บอลที่เขารู้ว่าวิ่งไปรับเนี่ยอาจจะวิ่งไปรับไม่ทัน แต่เขาก็วิ่งไปนะคะ หรือบางจังหวะที่เราตบไปแล้วเขารับไม่ได้แต่อย่างน้อย มันก็ยังโดนหรือสัมผัสมือเขาค่ะ อันนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเนี่ยมองตำแหน่งการเล่นของคู่ต่อสู้อย่างเราได้อย่างขาดเลยค่ะ เขาสามารถอ่านเกมบุกของเราได้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้เยอรมัน และที่สำคัญนะคะ วันนี้เยอรมันเสิร์ฟดีมากๆ เสิร์ฟเอสไปหลายลูกเลยค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้เยอรมันจะเสียเองหลายลูกนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเยอรมันก็สามารถครองเกมในวันนี้ได้ แล้วก็เก็บชัยชนะไปได้ค่ะ ส่วนสาวไทยของเราก็คงเป็นปัญหาเดิมๆค่ะ ในเรื่องของการรับบอลแรกที่เราไม่สามารถจะรับบอลแรกได้อย่างเข้าจุด ก็เลยทำให้วันนี้เราไม่ค่อยได้เห็นบอลสูตรสักเท่าไหร่ แต่ในวันนี้นะถ้าบอลไหนเข้าจุดแล้วแล้วก็พอพรพันธ์เซตบอลสูตรให้สาวไทยมักจะได้แต้มเสมอค่ะ และที่สำคัญนะคะวันนี้การแก้เกมของโค้ชนะคะ ก็ต้องบอกว่าโค้ชเองก็คงไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วนะคะ ในการแก้เกมในครั้งนี้ ก็เลยใช้วิธีการเปลี่ยนตัวนักกีฬาค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนตัวนักกีฬาลงมาเนี่ยอาจจะเป็นการเปลี่ยนจังหวะทำให้ผู้เล่นเยอรมันเนี่ยไม่สามารถจับทางได้นะคะ เพราะว่าไม่เคยเจอตัวผู้เล่นที่เป็นตัวสำรองของเรา เขายังไม่เคยสเกลนะคะ แต่เปลี่ยนตัวผู้เล่นที่เป็นตัวสำรองลงมาแล้ว ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนเกมได้อยู่ดีค่ะ ถึงแม้ว่าในเซตสองนะคะจะมีบางจังหวะที่ทีมไทยเนี่ยเริ่มนำนะคะ ต้องบอกว่านำไปเยอะด้วยนะคะ เจ็ดต่อหนึ่งนะคะ นำอยู่หกแต้ม แต่สุดท้ายแล้วค่ะ ในช่วงปลายเซตเยอรมันก็มาปาดเอาชนะไป ก็ต้องบอกว่า ตอนที่เราเสียแต้มเยอะๆนะคะ ก็เป็นจังหวะที่เราเนี่ยไม่สามารถรับเสิร์ฟได้ พอรับเสิร์ฟปุ๊บ ปริ้นออกด้านข้างหมดเลยค่ะ ทำให้เราเนี่ยเสียแต้มจากลูกแบบเนี้ยเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วเยอรมันเขาก็เลยอาศัยจังหวะนี้ล่ะค่ะ บีบไล่บี้เรามา และสุดท้ายเราก็กดดันนะคะ ทำแต้มไม่ได้ แล้วเขาก็ปาดเอาชนะไปเซตที่สองค่ะ และเซตที่สามมา โอ้โห ต้องบอกว่ารูปแบบเกมนี้เราแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าแต้มจะไม่ห่างเท่ากับเซตหนึ่ง แต่ว่าเซตสามพยายามไล่เท่าไหร่มันก็ไล่ไม่ทันแล้วอะค่ะ กว่าจะมีการเปลี่ยนตัวหรืออะไรใดๆนะคะ แต่วันนี้ก็ต้องขอชื่นชมน้องไก่วิมลรัตนพันธ์นะคะ ตัวสำรองบอลเร็วที่ลงมาทำแต้มได้ แล้วก็วันนี้มีความมั่นใจในการเล่นด้วย ก็ต้องขอขอบคุณน้องไก่วิมลมากๆค่ะ และสำหรับอันดับในตารางคะแนนใน วี เอ็น แอล นะคะ ตอนนี้โดนเยอรมันแซงเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราครองอันดับที่ สิบสอง นะคะ พอแพ้เยอรมันปุ๊บ เราหล่นมาอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตาราง วี เอ็น แอล เลยค่ะ แล้วเราก็ลองไปดูอันดับโลกกันดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ไทยตกที่นั่งลำบากแล้วล่ะค่ะ ไม่สามารถรักษาอันดับที่ สิบสาม ของโลกได้ อันนี้ยังไม่ได้อัปเดตล่าสุดจากทาง เอฟ ไอ วี บี นะคะ เพราะว่ายังไม่มีการอัปเดตหลังจากที่ไทยแพ้เยอรมัน เราจะโดนหักไปประมาณ สิบ แต้มเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเราโดนหัก สิบ แต้มเนี่ย จากเดิมมีอยู่ สองร้อยหกจุดสองสอง โดนหักไป สิบ แต้มเราจะเหลือประมาณ ร้อย กว่าคะแนนค่ะ แล้วถ้าเราเหลือประมาณ ร้อย กว่าคะแนน แน่นอนค่ะ เราไม่ได้หล่นไปอยู่อันดับที่ สิบสี่ เราสามารถหล่นไปอยู่อันดับที่ สิบห้า หรือ สิบหก ได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เบลเยียมแซงเราขึ้นไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นคะแนนที่ยังไม่ได้อัปเดตนะคะ เดี๋ยวรอทาง เอฟ ไอ วี บี เขาอัปเดตล่าสุดอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเห็นเลยว่าทีมไทยของเราเนี่ยน่าจะหล่นลงมาอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของโลก หรือเผลอๆนะคะ ถ้าแข่งเสร็จ วี เอ็น แอล ในรอบไฟนอลแล้วเนี่ย เราอาจจะหล่นไปอยู่อันดับที่ สิบหก เลยก็ได้ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าผลงานของทีมไทยในครั้งนี้นะคะ เป็นอะไรที่น่าผิดหวังมากๆเลยค่ะ แต่เราก็เข้าใจนะคะว่าทีมสาวไทยของเรานั้นก็สู้กันอย่างเต็มที่แล้วล่ะค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างสำหรับแมตช์การแข่งขันในวันนี้ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ